เอาต้นตาลมาทำน้ำตาลนะฮะ สมัยนั้น ผม เอ่อ เรียกว่า ตอนเด็กๆอะเราไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
อืม
เพราะเราเอ่อมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะ
ครับแล้วก็มาตั้งรกรากที่นี่เลย
เอ่อมาตั้งรกรากที่นครก่อน
อ๋อ
ไปอยู่นครก่อน
ครับ
ตอนนั้นก็มีพี่น้องกันแล้วเอ่อสี่ห้าคนแล้ว
ครับ
อืมนะครับผมก็ยังเล็กๆอยู่เลย จบเบญจมะมสองห้า
อืม
ก็ไม่ได้เรียนต่อแล้วเพราะว่าจริงๆอ่ะเอ่อคุณพ่อให้ผมออกตั้งแต่ปสี่
อืม
แต่เราก็ไม่ยอมออก
มามาค้าขายอะไร
พอปเจ็ดก็ให้ออกอีกเราก็ไม่ออก
ครับ
พอมสองสาม ไม่ออกจนสุดท้ายมสองห้า
อืม
ได้ออกสมใจหวังดังพ่อของพ่อ
แล้วหลังจากนั้นมสองห้าก็
แล้วก็มา พอจบมสองห้าปั๊บก็มาเอ่อเช่าเช่าบ้านที่ท่าศาลา
ครับ
เอ่อเปิดซื้อขี้ยาง
อืม
อืม
เปิดซื้อขี้ยาง ก็เอ่อ ซื้อขี้ยางก็สมัยนั้นเนี่ย เราพี่น้องก็ไม่มี พรรคพวกก็ไม่ค่อยมี เราคนที่อื่นนะฮะ
ครับ
ต้องอาศัย เอ่อเขาเรียกว่าการพูดเก่งๆโน้มน้าวจิตใจของ ลูกค้าชาวสวน
สมัยนั้นเรานั่งรถไฟมาใช่ไหมสมัยนั้นลุงที่พามารถละนครไม่ได้ไม่ได้ที่ว่า
อ่าใช่ครับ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  ใช่ครับ
ไม่ได้ว่ารู้จักใครเลยในนคร
ใช่ครับ ไม่รู้ก็อาจจะรู้จักเอ่ออาจจะมีเอ่อคนรู้จักอยู่แต่เห็นคุณแม่เล่าให้ฟังนะฮะอืม
บ้าง ค่ะ
ก็ เอ่อมาตั้งรกรากนะมาเช่าบ้าน ไอ้เช่าบ้านสมัยนั้นนี่ เราก็ต้องหาบ้านที่มันถูกๆหน่อย
ครับ
ไปอยู่กับบ้านมีแกบกุ้ง
อืม
อืม
ผมนี่เป็นเป็นก็เลยกเป็นหิดเลยอ่ะ
อืม
ผิวหนังนี่เสียหมดเลยเพราะอยู่กับแกบกุ้งฮะ
อ่า
อืมเด็กๆกันนะ
อ่า
แม่ก็มาเอ่อขายก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
อยู่หน้าบิ๊กหนัง อืมรถเข็น แล้วก็เอ่อ เติบโตมากับสิ่งเหล่านี้
อืม
นะฮะสิ่งเหล่านี้ สมัยนั้นนี่ก็เอ่อมันจะมี คือ ของเนี่ยมันจะขายดีตอนหนังเข้า ใหม่ๆนะ หนังสมัยนั้นเนี่ยก็เป็นหนังที่เอ่อพูดง่ายๆว่าจะต้องฉายจากกรุงเทพก่อน
ครับ
ถึงจะมาทางบ้านเรา
ค่ะ
นะฮะสมัยนั้นนะฮะอืม เอ่อโทรทัศน์อะไรก็ไม่มีหรอก
ค่ะ
มันก็มีเอ่อบ้านคนที่มีเงินหน่อย นะ แล้วให้สังเกตว่า บ้านไหนที่เป็นคนมีเงินหน่อยก็จะมีเสาค่อนข้างสูงหน่อย
ค่ะ
ใช่
สังเกตได้
เสาเสาทีวีอ่ะให้สังเกตดู
สังเกตได้
จะมีเสา
เป็นก้างปลานะ
อืม
ถ้าเสาสูงนี่คือ มีตังค์มีตังค์มีตังค์นะ
ใช่
นั่นคือสมัยนั้น
ช่วงนั้น ช่วงนั้นสมัยนั้นมันรับสทบห้าอย่างเดียวเลย
นะครับ ไม่รับหาดใหญ่หาดใหญ่
หาดใหญ่นะอ๋อ
หาดใหญ่ครับหาดใหญ่แล้วก็เอ่อปรับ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 นะ
อ่าจอมัน
เอ่อจอนะเอ่อขาวดำขาวดำ
ขาวด
ประมาณนั้นนะครับ ก็ขาย
ำโมรู้เลยช่วงนั้นซิงเกอร์ขายดีจังเลยโอทัก
เอ่อ อืมนะครับนี่คือ
หลายอย่าง
ซิงเกอร์
แล้วก็ย้อนกลับไปอีกเอ่อกลับมาซื้อ เอ่อผมมีข้อเด่นอยู่อย่างหนึ่งคือ ลูกค้าติดผม มาก
อืม
เอ่อผมจะพูดมากฮะ คน คนจีนบอกว่า ไอโอเจียว
เออ
ผมเมื่อก่อนนะโกรธมากนะเวลาเอ่อพ่อว่าผมโอเจียว
ครับ
เอ่อมีคนอื่นว่าผมโอเจียวผมจะค่อนข้างโกรธนะ
ครับ
คำนี้ผมก็ถือว่าเป็นคำลบนะ
อ๋อ
แต่พอผมค้าขายผมถึงรู้ว่าไอโอเจียวของผมเนี่ย
เยี่ยม
มันสุดยอดเลย
อืม
คำว่าโอเจียวนี่คือพูดพูดเยอะ
พูดเยอะ
พูดโน้มน้าวจิตใจของลูกค้า
ครับ
ให้มาขายของเรา สุดท้ายราคาเท่ากันนี้เราได้หมดเลย บางทีเราซื้อถูกกว่านิดหน่อยด้วยซ้ำไป
ครับ
เพราะลูกค้าจะมาต่อว่าว่า ลูก วันนั้นที่ลูกให้เอ่อป้าเท่านี้ น้าเท่านั้นเขาให้ ร้านนั้นเขาเขาบอกเขาซื้อเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็จะชอบอ้าง
อ่านะเป็นประมาณนี้นะครับ
ถูกใจ
นะ
ตอนนั้น
ไม่มีพรรคพวกไม่มีเพื่อนฝูงมันก็ต้องอาศัยแบบนี้ครับ
อืม
นะจากเช่าร้านเอ่อเรือสามร้อยก็เป็นขยายเป็นสองห้อง
ครับ
อืม
ซื้อขี้ยางได้เยอะแยะเลยยางแผ่นก็เยอะนะ หลังก็เอ่อ
ตอนนั้นราคาดีไหมอาจารย์
ราคาก็ขี้ยางก็ประมาณ สองสาม บาท
อืม
นะฮะยางก็ราวสิบบาท
อืม
สมัยนั้นนะฮะนะครับแล้ว เอ่อเงินทุนก็ไม่ค่อยมี ไปธนาคารก็ต้องพูดง่ายๆว่าก็ต้องเอ่อลำบากอ่ะพูดง่ายๆนะ
ใช่
ธนาคารสมัยนั้นเนี่ยดอกเบี้ยร้อยละสิบแปด ต่อปีนะ สิบแปด
ปีต่อปีนะ
นะฮะ เอ่อผู้จัดการธนาคารบอกว่าให้หา เอ่อทรัพย์มาสิ
อืม
แล้วจะให้เงิน
ทราบมานะ
ทรัพย์เราก็ไม่มีอ่ะ
ครับ
แล้วก็ไปหาทรัพย์ <laughs> แต่ สมัยนั้นเนี่ยเอ่อเพื่อความที่เขาเชื่อถือเรา เอ่อมากเอ่อจาก เราทำมาหากินนะ
อืม มาแบบเสือพื้นบอนใบเลยนะนะ
เอ่อ เอ่อเขาก็พูดง่ายๆว่า เอ่อ ให้เราอธิบายว่า จะเอาตังค์จากธนาคารเนี่ยคุณจะทำอะไร
อืม
แต่คุณลอง คุณลองอธิบายนะให้เขียนกระดาษ เอ สี่ อ่ะ
อืม
ผมก็มีกระดาษแบบนี้ครับเป็นกระดาษรายงานสมัยก่อนเป็นสมุดนะฮะ
ครับ
เขียน เอาเงินไปเท่านั้นเท่านี้
อืม
นะ แล้วก็เอ่อจะเอาไปซื้อนั้นซื้อนี้
อืม
นะที่แล้วก็เอ่อได้เงินมาเอ่อไปซื้อแล้วก็พอกำไรแล้วจะไปจ่ายอย่างนั้นอย่างนี้นะ เรียงเป็นผมมารู้ว่าไอ้ที่ที่ผมเขียนนะ มันคือแผนธุรกิจ
ใช่
ผมไปเรียนตอนป.ตรีถึงจะรู้ว่า ไอ้ที่เราทำนี่มันแผนธุรกิจดีกว่าเออเขียนไปสองสามหน้ากระดาษ ธนาคารอนุมัติ
ครับ นั่นแหละ
นะฮะ นั่นคือเมื่อก่อน
ครับ
นะครับ
อืม
มาตอนหลัง เอ่อพอเรามีค่อนข้างจะมีสินทรัพย์ค่อนข้างจะพอสมควรนะ
อืม
แต่มันก็จะอะไรจะก็จะง่ายนะฮะมันไม่ได้ดอกเบี้ยไม่ถูกเหมือนสมัยนี้นะ สมัยนี้ ร้อยละห้า สมัยก่อนนี่ มันต่างกันเยอะมากหลายเท่าตัวนะนะฮะ แล้ว เอาว่าถ้าเรา เอ่อ เอ่อเป็นอะไรที่ มีทุนเยอะหน่อยนะ มันจะต่อทุนได้ค่อนข้างง่ายกว่าสมัยนี้ แต่เราทุนเราก็ไม่ไม่มากนะฮะก็ทำไปตามที่ เราพอทำได้นะฮะ มันก่อนจะถึงวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะครับ จน มีครอบครัวนะฮะมีครอบครัว อายุก็ ตอนนั้นก็ประมาณสักพศสองห้า สามแปดก็เริ่ม มีลูกคนแรกแล้วนะฮะก็ขออนุญาต ภรรยาไปเรียนหนังสือ
ครับ
ไปเรียนป.ตรี พอไปเรียนป.ตรี เราก็ได้รู้อีกว่า เฮ้ย ไอสิ่งที่เรา เราเรียนเนี่ย เราทำมาแล้ว
อืม
ไม่จะไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์การและการจัดการนะฮะ relationship นะ หรือการตลาด หรือ การจัดการองค์กร หรืออะไรคือเราทำมาแล้วทั้งนั้นเลย มันก็จะเรียนง่าย
ครับ
นะเรียนง่ายมากนะเรียนหนังสือเรียนไม่ยากเลยนะ เรา discuss กับอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่า คุณไป เรียนต่อปริญญาโทนะ แล้วมาสอน เราจะให้คุณมาทำงานเป็นอาจารย์
ครับ
นะฮะ ก็ พอไปเรียนต่อโทมาก็กลับมาเป็น อาจารย์สอนในมหาวิทยาลัย ตั้งแต่นั้นมาก็เลยรู้สึกก็ชอบที่จะอยู่โครงการวิชาการนะฮะก็เรียนไปเรื่อยๆจนถึง ปริญญาเอก
ครับ
นะฮะมันเรื่องราวก็ประมาณนี้ <laughs>
แล้ว
ก็ที่ได้มาอยู่วลัยลักษณ์นี้ก็คือหมายความว่าผู้จัดทางท่านอธิการบดีเนี่ย ท่านก็ ให้ผมช่วยเป็นที่ปรึกษา
ครับ
นะครับในฐานะที่ปรึกษา ก็มาช่วยท่านอยู่ สักระยะหนึ่งนะฮะ ด้วยเพราะผมมีภารกิจผมเองผมก็ไม่อยากทำงานเต็มเวลานะฮะเรื่องการเป็น ลูกจ้างเป็นพนักงานของมหาวิทยาลัยนี่เราก็ ห่างเหินจากสิ่งนั้นมาพักใหญ่แล้วเป็นสิบกว่าปีแล้ว นะฮะ แล้วก็ มาเมื่อปลายปีที่แล้ว ท่านบอกว่า ยังไง ผมจะขอ ชวนคุณมาร่วมงาน มาเป็นผู้ช่วยอธิการคือคือช่วยผมนี่แหละ ให้ดู ให้ไปควบคุมไปดูแลไปตรวจนะสิ่งก่อสร้างที่เกิดขึ้นทั้งหมดในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ แล้วก็ผมเห็นว่า ท่านอธิการ ศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์เนี่ยท่านจะเป็น อธิการที่เป็นผู้นำนะฮะเป็นอธิการที่ค่อนข้างจะมี ความรู้ความสามารถสูงนะครับ เราจะเห็นได้จากการที่ มีความเปลี่ยนแปลงมากในมหาวิทยาลัย นะครับ ผมชอบลักษณะการบริหารงานประเภทนี้นะฮะ ท่านทำงาน เหมือนกับท่านเป็นเจ้าของกิจการเอง
ครับ
นะครับ คือใส่ใจ นะทุกรายละเอียดของงานที่ท่านทำ นะครับ แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยองค์กรมันก็จะ เดินหน้าท่านจะเห็นวลัยลักษณ์วันนี้กับวลัยลักษณ์เมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันจะต่างกันเยอะ
ครับ
นะครับ ผมก็อยากจะมีชื่อ เป็นผู้บริหารในสมัยที่ท่านทำ ผมก็เลยตอบตกลงนะฮะที่จะมาช่วยท่าน เพราะว่าอย่างน้อย วลัยลักษณ์ดินแดนแห่งความรุ่งโรจน์ในปัจจุบันเนี่ย เราก็จะมีชื่ออยู่ในประวัติศาสตร์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เลยตอบตกลงที่จะมาร่วมงานกับท่านอธิการสมบัติครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงจ้า ยานากาวาส่องปัญญา